สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์เครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะของยี่ห้อ Amaron นะตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่นะรถยนต์นะไม่ว่าจะเป็นแบตน้ำ แบตกึ่งแห้งแบตแห้งแบตเจลนะได้หมดเลยนะจุดประสงค์หลักของการชาร์จก็คือเพื่อ ประจุไฟนะ แบตเตอรี่ให้ แบตเตอรี่มีไฟฟ้าเต็มอยู่เสมอแล้วก็ ช่วยให้แบตเตอรี่ที่นะที่ใช้งานน้อยๆอย่างเช่นรถสายจอดนะ สามารถนะ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะว่าถ้าเกิดว่า รถสายจอดเนี่ยนะเราจอดรถไว้เป็นเวลานานๆเนี่ยแบตเตอรี่มันจะคายประจุออกไปนะเรื่อยๆจนแบตเตอรี่หมดนะการที่ใช้เครื่องชาร์จเนี่ยเข้ามาช่วยในการประจุไฟฟ้าให้แบตเตอรี่มีประจุไฟฟ้าเต็มอยู่เสมอ นะทำให้แบตเตอรี่มีอายุการใช้งานที่ยืนยาวนะอย่างที่ควรจะเป็นนะเรามาดูนะรูปลักษณ์ของ ตัวเครื่องชาร์จแบตกันนะก็จะมีแถบสถานะนะรูปแบตเตอรี่ขึ้นนะ แล้วก็มีสัญลักษณ์แบรนด์ Amaron นะ Amaron แล้วก็มีพัดลมด้านข้างเพื่อระบายความร้อนนะ ขนาดตัวเครื่องก็ไม่ใหญ่มากนะเทียบกับมือผม นะประมาณฝ่ามือเท่านั้นเองนะ นี่ประมาณนี้นะใช้งานง่ายนะไม่ต้องตั้งค่าไม่ต้องเซตอะไรทั้งสิ้นนะ ก็เพียงแค่พี่คีบคีบแบตนะให้ตรงขั้วนะแดงบวกดำลบนะไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่นะประเภทต่างๆแบต กึ่งแห้งแบตน้ำ <coughs> แบตเจลใช้ได้หมดนะ ข้อสำคัญก็คือต้องคีบขั้วให้ให้ถูกก่อนนะให้ถูกต้องนะเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเป็นยังไง นะ ตอนนี้คือประจุไฟมันเต็มนะอันนี้คีบยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะผมยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะยังไม่ได้เสียบปลั๊กนี่ นะคีบดูประจุไฟนะถ้าเกิดว่ารถสายจอดเนี่ยแบตเตอรี่เขาอาจจะ ลดปริมาณลงนะก็คือไม่เต็มนะเดี๋ยวเราก็มาชาร์จ เสียบปลั๊กชาร์จกัน นี่ตัวเครื่องเขาก็จะทำงานนะ นี่ แถบสถานะของแบตเตอรี่ก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะแบบนี้เหมือนการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์สมัยก่อนเลยนะพัดลมก็จะทำงานช่วง เวลาที่เขาชาร์จอยู่ตอนนี้แบตเตอรี่เต็มนะ แถบสถานะเขาก็จะ หยุดวิ่งนะแล้วก็หยุดการชาร์จนะ นะโอเค นะเดี๋ยวเราลองกับแบตเตอรี่ลูกนู้นดูนะลูกนู้นเป็นแบตเตอรี่ขั้วจมนะขนาดเจ็ดสิบห้าแอมป์นะ แล้วก็คีบ คีบแดงบวกดำลบคีบให้ถูกขั้วนะครับนะ อ่ะโอเคนะเครื่องก็จะทำงานนี่ ไม่ต้องปรับอะไรเลยนะไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะขอแค่ คีบขั้วให้ถูกนะ นี่ใช่ไหมเสียงพัดลมทำงานฮะ นะใช้งานง่ายนะครับผมนะ สนใจสามารถสั่งได้ที่ผมนะครับผมนะเพราะว่าผม เป็นตัวแทนจำหน่ายของ Amaron อยู่แล้วนะตอนนี้จะเป็นนะขนาด สิบสอง โวลต์ หก แอมป์นะสามารถใช้ได้กับแบตเตอรี่ รถเก๋งแบตเตอรี่รถกระบะไปจนถึงแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์นะลูกใหญ่นะแล้วก็มีไซส์ขนาด สิบสอง โวลต์ สาม แอมป์นะก็คือใช้กับแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์แบตเตอรี่รถบิ๊กไบค์แบตเตอรี่เครื่องสำรองไฟลูกเล็กๆแล้วก็แบตเตอรี่อื่นๆที่ขนาดไม่เกิน สามสิบ แอมป์ สี่สิบ แอมป์ประมาณนี้นะตัวนี้ก็จะชาร์จเป็นพวก แบตไซส์กระบะนะแบตรถเก๋งได้หมดนะ โอเคครับขอบคุณครับผมนะแบตเต็มแล้วนะเพราะว่าผมชาร์จชาร์จไว้ทุกวันนะ นี่ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ